และสถานการณ์อื่น ๆ ที่เกิดขึ้นรอบโลกนะคะ เลบานอนยังเผชิญวิกฤตพลังงานหลาย ๆ ประเทศต้องยื่นมือเข้าไปช่วย ขณะที่พิพิธภัณฑ์รำลึกสถานการณ์เทียนอันเหมินที่ฮ่องกงถูกกดดันให้ต้องปิดไปค่ะ ตำรวจฮ่องกงบุกทลายพิพิธภัณฑ์รำลึกเหตุการณ์เทียนอันเหมินซึ่งอุทิศให้แก่การไว้อาลัยผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามของทางการจีนเมื่อปี 2532 เจ้าหน้าที่ยึดข้าวของในพิพิธภัณฑ์หลายรายการถึงแม้ว่าพิพิธภัณฑ์จะปิดตัวลงตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากถูกหน่วยงานด้านอนามัยอาหารและสิ่งแวดล้อมสอบสวนเกี่ยวกับใบอนุญาต สำนักงานยายุโรปเพิ่มกลุ่มอาการกิลแลงบาเร่เข้าไปในรายการผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาหลังจากพบคนที่ฉีดวัคซีนมีอาการดังกล่าว 833 คน จากการฉีดวัคซีนทั้งหมด 592 ล้านโดสทั่วโลก โดยจัดให้ผลข้างเคียงนี้ถือว่าพบได้ยากมาก และประโยชน์ที่ได้รับจากวัคซีนมากกว่าความเสี่ยงอย่างชัดเจน ขณะที่สำนักงานอาหารและยาสหรัฐจัดให้กลุ่มอาการนี้เป็นผลข้างเคียงที่อาจจะพบได้จากการฉีดวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน อียิปต์เตรียมส่งก๊าซธรรมชาติผ่านระบบท่อไปยังเลบานอนโดยผ่านประเทศจอร์แดนและซีเรียเพื่อบรรเทาวิกฤตด้านพลังงานในเลบานอนหลังจากรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของทั้ง 4 ประเทศหารือกันสำเร็จ เลบานอนตกอยู่ในภาวะขาดแคลนพลังงานเนื่องจากคลังน้ำมันในประเทศลดต่ำจนส่งผลกระทบต่อการผลิตไฟฟ้าจากวิกฤตเศรษฐกิจเรื้อรังที่ทำให้รัฐบาลเลบานอนขาดแคลนงบประมาณอย่างหนัก เต่ากาลาปากอสทั้ง 3 ตัวของสวนสัตว์ในกรุงลอนดอนของอังกฤษออกเดินทางไปยังที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ซึ่งสร้างขึ้นเลียนแบบสภาพภูมิประเทศบนเกาะกาลาปากอสและตั้งอยู่ห่างจากที่อยู่เดิมประมาณ 200 เมตรใช้เวลาเดินทั้งสิ้น 1 ชั่วโมง 9 นาทีนะคะ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์นำกรวยไปตั้งเพื่อกำหนดแนวทางเดินใช้ผักหลอกล่อให้เต่าเดินไปตามเส้นทางสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ปล่อยให้เต่าเดินไปยังที่อยู่ใหม่ด้วยตัวเองเพราะว่าต้องการให้ได้ซึมซับบรรยากาศของสวนสัตว์ และเป็นครั้งแรกที่เต่าเหล่านี้ได้สัมผัสพื้นดินของสวนสัตว์ซึ่งก็น่าจะช่วยให้การย้ายที่อยู่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ และทั้งหมดก็คือทันโลกกับที่นี่ThaiPBS สำหรับคืนนี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคืนนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ